สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพุธที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำก็ลดลงมา สองจุดหกหก เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบจุดหกศูนย์ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ระหว่างวันก็ขึ้นไปไฮที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ สิบสอง สัปดาห์นะคะ แต่เมื่อค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะ จากการคาดการณ์ว่า อี ซี บี จะ ทำจะดำเนินนโยบาย คิว อี ในการประชุมวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ก็เลยทำให้ค่าเงินยูโรร่วงลงแรง แล้วก็ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำนะคะ ส่วนภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าภาพกราฟในราย สอง ชั่วโมงเนี่ย ราคาขึ้นไปไฮนะคะ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็มีการขายทำกำไรออกมานะคะ มีการขายทำกำไรออกมานะคะ แล้วก็ <coughs> อาร์ เอส ไอ เนี่ยเข้าเขต Overbought นะคะ รวมถึงมีสัญญาณ Bearish Divergence ด้วย ก็ทำให้มองว่าราคาจะย่อตัวลงมาก่อนนะคะ โดยแนวรับมีที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสิบ นะคะ แนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ Deutsche Bank ก็ระบุว่ามีการปรับลดคาดการเงินยูโรลงนะคะ เหลือไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ภายใน สาม ปีนะคะ ก็ภายในปี สองพันสิบเจ็ด ก็จะเหลืออยู่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ยูโรต่อดอลลาร์นะคะ แล้วก็มีเรื่องประธานสมาคมธนาคารระดับภูมิภาคของรัสเซียนะคะ ก็เตือนว่าประเทศรัสเซียจะล้มละลายถ้าหากว่าไม่ลดอัตราดอกเบี้ย ส่วนในตลาดน้ำมันนะคะ จีนก็ประกาศขึ้นภาษีผลิตภัณฑ์น้ำมัน โดยมีผลบังคับใช้ทันทีนะคะ ส่วนตัวเลขที่ประกาศเมื่อคืนนี้นะคะ ดัชนีความเชื่อมั่นในกลุ่มธุรกิจขนาดเล็กอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดสี่ นะคะ สูงกว่าคาดที่ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้า จำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับนะคะจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับอยู่ที่ สี่จุดเก้าเจ็ด ล้านนะคะ นี่ก็สูงกว่าคาด ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนมกราคมโดย ไอ บี ไอ บี ดี นะคะ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ก็สูงกว่าคาดนะคะ แล้วก็ดุลบัญชีงบประมาณนะคะ <coughs> ของสหรัฐอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า พันล้านนะคะ ส่วนตัวเลขอื่นๆนะคะ ดาวโจนส์เมื่อคืนปิดลดลงเล็กน้อย ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก จุดนะคะ ก็ยังร่วงลงเนื่องจากหุ้นในกลุ่มพลังงานลดลงนะคะ ราคาน้ำมันดิบในสเน็กร่วงลงมาที่ สี่สิบห้าจุดแปดเก้า นะคะ เบรนท์ก็ร่วงลงมาใกล้ในเมกแล้วนะคะ เหลือ สี่สิบหกจุ ห้าห้า ส่วน เงินบาทนะคะ ก็แข็งค่าขึ้นมาที่ สามสิบสองจุดแปดศูนย์ นะคะ เงินยูโรก็ร่วงลงต่อนะคะ แล้วก็ iShare กับ เอส พี ดี อาร์ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย มาดู Dollar Index กันนะคะ ดัชนี Dollar Index ก็เริ่มปรับตัวลดลงหลังจากที่ อาร์ เอส ไอ เข้าเขต Overbought มาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ อย่างไรก็ตามมองว่าการย่อลงเป็นจังหวะเข้าซื้อ แนวรับมีที่ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ แนวต้าน เก้าสิบสองจุดห้า แล้วก็ เก้าสิบสองจุดแปด นะคะ ให้ trading long เมื่ออ่อนตัว เงิน บาทนะคะ ก็ ภาพกราฟ รายวัน เอ็ม เอ ซี ดี ส่งสัญญาณ bearish divergence อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็แนะนำ trading short ถ้าหากว่าหลุดเส้น moving average ห้าสิบ แนวรับมีที่ สามสิบสองจุดแปด แล้วก็ สามสิบสองจุดเจ็ด แนวต้าน สามสิบสามจุดหนึ่ง แล้วก็ สามสิบสามจุดสอง ส่วนเบรนท์นะคะ ภาพกราฟรายวันราคาก็ปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะคะ แท่งเทียนล่าสุด ได้เกิดสัญญาณการกลับตัวจึงเป็นจังหวะเข้าซื้อสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะคะ โดยมีจุด stop loss ที่ สี่สิบห้าจุดศูนย์ แนวรับ สี่สิบหกจุดศูนย์ แล้วก็ สี่สิบห้าจุดศูนย์ แนวต้าน สี่สิบเก้าจุดศูนย์ แล้วก็ ห้าสิบจุดศูนย์ นะคะ ให้ trading long เก็งกำไรระยะสั้น เค ที บี เอช สิบห้า นะคะ ก็มีการดีดตัวขึ้นมาหลังจากที่ เอ็ม เอ ซี ดี Histogram ยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ยังไม่ confirm สัญญาณ ในช่วงนี้ก็แนะนำ trading ในกรอบนะคะ แนวรับ ยี่สิบสองจุดสาม แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด แนวต้าน ยี่สิบสามจุดสาม แล้วก็ ยี่สิบสามจุดห้า สิริ เอช สิบห้า เอ็กซ์ นะคะ ภาพกราฟรายวัน เอ็ม เอ ซี ดี ตัดเส้น Signal ขึ้นมาทำให้ราคามีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นนะคะ โดยมีจุด stop loss ที่บาท ห้าสิบห้า แนวรับมีที่บาท หกสิบ แล้วก็บาท ห้าสิบสี่ แนวต้านบาท เจ็ดสิบ แล้วก็บาท เจ็ดสิบห้า ให้ trading long ไอ ที ดี เอช สิบห้า นะคะ ก็ยังปรับตัวขึ้นต่อแม้จะเกิดสัญญาณ bearish ระยะระยะสั้นนะคะ ปัจจุบันราคาขึ้นทดสอบแนวต้านเดิม ตอนนี้ให้แนะตอนนี้แนะนำ Wait and See เพื่อดูพฤติกรรมของราคาว่าจะสามารถผ่านแนวต้านเดิมได้หรือไม่ แนวรับมีที่ เจ็ดบาทแปดสิบ แล้วก็ เจ็ดบาทสามสิบ แนวต้าน แปดบาทยี่สิบ แล้วก็ แปดบาทห้าสิบ นะคะ ให้ Wait and See สำหรับ เซ็ตห้าสิบ นะคะ ก็สามารถดีดกลับบวกได้หลังจากที่อ่อนแรงในช่วงเช้า แต่ก็ยังอยู่ในกรอบเส้น moving average ทั้งสองเส้นนะคะ ขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ อ่อนตัวกำลังอยู่ในช่วงของจังหวะพักตัวนะคะ แต่ยังไม่มีแรงส่งเพียงพอที่จะดันให้ดัชนีปรับขึ้นแรงๆได้ ในช่วงนี้ก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน และถ้าเปิดบวกเหนือ หนึ่งพันยี่สิบห้า จุดให้ follow long แนวรับมีที่ หนึ่งพันสิบ แล้วก็ หนึ่งพันห้า แนวต้าน หนึ่งพันยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสี่สิบ เซ็ตห้าสิบ ซีรีส์ เอช สิบห้า นะคะ แนวรับมีที่ หนึ่งพันสอง แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบห้า แนวต้าน หนึ่งพันยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามสิบห้า จุดนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ